เริ่มต้นครับ เหม็นปลาร้าควันย่างไฟนะครับ แม่ค้าส้มตำถูกไล่ออกจากบ้านเช่าพะนะ อ่ะ มาเบิ่งกันครับ คือคนเฮานะครับนะ ทำมาหากินเลี้ยงชีพคนละอย่างคนละแนวกัน ทำมาหากินก็ลำบากเนาะพี่น้องเนาะนะฮะ เจ๊เต่าครับ แม่ค้าส้มตำร่ำไห้ ถูกเพื่อนบ้านฮ้องร้องเรียนนะครับ เรื่องกลิ่นปลาแดกหรือกลิ่นปลาร้าเหม็นควันย่างไก่พร้อมจนถูกไล่จากบ้านเช่า วันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2568 ครับ ผู้สื่อข่าวได้รับเรื่องร้องเรียนจากเจ๊เต่า เป็นแม่ค้าขายส้มตำวัย 50 ปีนะครับ ที่ทำมาหาเลี้ยงชีพด้วยความถนัดของเจ้าของนี่ล่ะ อาศัยอยู่ในบ้านเช่าภายในชุมชนแห่งหนึ่งในอำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรีนะครับ โดยเธอได้เว้าถึงความทุกข์ใจที่สั่งสมมาโดนแล้วละ หลังถูกเพื่อนบ้านร้องเรียน เรื่องเหม็นกลิ่นปลาร้านะครับ เหม็นกลิ่นปลาแดกจากการเตรียมวัตถุดิบขายส้มตำ แล้วก็ควันจากการย่างไก่ที่ใส่ในร้านนั่นละ แล้วก็จนว่าในที่สุดเจ้าของบ้านเช่าตัดสินใจขอให้ย้ายออกจากบ้านเช่าพะนะ โอ้ แล้วเจ๊ลาวสิไปขายของไสละบัดนี้ เจ๊เต่าได้เว้าให้ฟังทั้งน้ำตาว่านะครับ ตนได้เช่าบ้านหลังนี้มาโดนกว่า 1 ปีแล้วเด้ พร้อมทำสัญญาเช่าอย่างถูกต้อง โดยใช้บ้านเป็นที่อยู่อาศัยและก็สถานที่เตรียมอาหารขายส้มตำในตลาดนะ เพื่อเลี้ยงดูแลลูกสองคนที่ยังเรียนหนังสืออยู่ แล้วบอกว่า หนูก็แค่คนทำมาหากิน แล้วว่าบ่เคยคิดจะสร้างความเดือดร้อนให้ผู้ใดดอก แต่คือกันกับทุกมื้อนี้ อิหยังอิหยังกะบ่พอใจเขาไปเบิดคู่อย่างนั่นนะ นะฮะ โดยช่วงแรกที่เขามาอยู่ เพื่อนบ้านเริ่มร้องเรียนว่าได้กลิ่นปลาร้าที่ตนน่ะต้มเพื่อใช้ในร้านนะครับ แล้วก็อันที่สองก็คือควันจากการย่างไก่ทำให้เดือดร้อน จึงโทรแจ้งเทศบาลให้มาตรวจสอบหลายเทื่อ แม้จะพยายามแก้ไขโดยการติดตั้งปล่องพัดลมนะครับ ดูดควัน เฮ็ดท่อขึ้นไป ใส่เตาแบบไร้ควันนะครับ แล้วก็ต้มปลาร้าในพื้นที่ปิดมิดชิด ก็ดูเหมือนจะบ่สามารถลดความบ่พอใจของเพื่อนบ้านได้ ซึ่งก็ตนลงทุนไปเป็นหมื่น ติดพัดลมดูดควันแน่ ย้ายหม้อปลาร้าไปต้มข้างในครัว ทำทุกอย่างที่เขาบอก แต่เขาก็ยังบ่หยุดร้องเรียนนะครับ ตนก็คือกันกับคนผิดอยู่ตลอดเวลา ตอนนี้รู้สึกเมื่อยขนาดวันต่อไปนะครับ มา หลังจากตนถูกร้องเรียนนะ ทางเจ้าของบ้านเช่าก็เลยแจ้งให้ตนย้ายออกจากบ้าน โดยอ้างว่าปัญหานี้ทำให้เพื่อนบ้านเกิดความบ่พอใจ และอาจจะส่งผลต่อภาพลักษณ์ของชุมชน หลังจากตนได้ยินคำนี้จากเจ้าของบ้านแทบล้มทั้งยืนครับ เพราะว่าบ่มีที่อยู่ใหม่ และก็เงินที่มีอยู่ในส่วนใหญ่ก็เบิดไปกับการแก้ไขนะปัญหาตามที่ถูกร้องเรียนนั่นล่ะนะครับ ซึ่งก็ตอนนี้ ตนก็บ่มีที่ไปหม่องใดแล้ว เงินก็เบิดไปกับการติดตั้งปล่องควันดูดควันหมู่นี่ ซื้อเตาใหม่ ทำทุกอย่างแล้วตามที่ถูกร้องเรียน ตนก็บ่รู้ว่าสิไปไส เฮ็ดจั่งใด แล้วก็อยู่หม่องใด ตนแค่ต้องการหาเลี้ยงลูกเนี่ย บ่ได้ตั้งใจให้ผู้ใดเดือดร้อนเลย ลาวว่านะ เรื่องราวของเจ๊เต่าสร้างความเห็นใจให้กับบางคนในชุมชน ซึ่งมองว่าเรื่องนี้ครับควรได้รับการไกล่เกลี่ยหลายกว่าการร้องเรียน จนว่าถึงขั้นไล่ที่ บางรายเสนอให้เทศบาลนะครับ พิจารณาหาพื้นที่สำหรับค้าขายหรือว่าทำครัวนะที่เหมาะสมให้กับเจ๊เต่า เพื่อลดปัญหาความขัดแย้งนะครับ และก็บ่กระทบต่อการทำมาหากินนะ ในขณะเดียวกันครับ ฝ่ายบ้านเพื่อนบ้านที่ร้องเรียนยืนยันว่าพวกเขาก็บ่ได้มีเจตนาสิร้ายปานนั้นเด้ล่ะ แต่กลิ่นและควันก็ส่งผลกระทบต่อสุขภาพและก็คุณภาพชีวิตของเขา จึงแจ้งนะครับต่อเทศบาลเพื่อแก้ปัญหาครับ เรื่องนี้ครับ ผู้สื่อข่าวจะติดตามความคืบหน้านะครับ และก็สอบถามหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพิ่มเติมว่าสิแก้ไขจั่งใดนะ แต่ตอนนี้ครับ เพื่อให้ทุกฝ่ายสามารถอยู่กันได้อย่างสงบสุขเป็นธรรมนะครับ แต่ตอนนี้ก็สงสารเจ๊แล้วเนาะ จักสิย้ายของ จักสิอิหยัง แล้วก็พยายามปรับเปลี่ยนลงทุนหลายหมื่น ปล่องควันอิหยังก็เต็มที่แล้วล่ะนะครับ บางเทื่อนี่ล่ะพี่น้องครับ คนถ้าได้ตั้งแง่ตั้งงอนกันแล้วนะครับ แม้นสิดีปานใดก็คือเก่าครับนะ แม้นอยู่นำกันใกล้กันก็สิเบิ่งหน้ากันบ่ได้เด้บาดทีนี้นะครับ แม่เอ้ย สู้ๆ เด้อ สู้ๆ ครับ เป็นกำลังใจให้คนทำมาหากินครับนะฮะ เฮาปรับเปลี่ยนเจ้าของเพื่อผู้อื่น เฮาบ่รู้สึกเสียใจดอก แต่ว่าคนอื่นน่ะพยายามที่ลดละปรับเปลี่ยนให้กับเฮาบ่ อันนั้นเขาสิเสียใจบ่เสียใจ ขึ้นอยู่กับเนาะ นิสัยของแต่ละคนนะครับ คิดจังซั่นเด้อแม่เด้อนะฮะ ให้กำลังใจนะครับ บ่อยากให้ผิดกันนะครับ เสียเวลาใช้ชีวิตนะครับ ไปต่ออีกข่าวหนึ่งครับ นี่ก็เด้งผู้กำกับการ ตม. ตาก เซ่นคอลเซ็นเตอร์นะครับ คนหายข้ามแดนนะครับ นี่ก็เป็นเรื่องที่เฮ็ดให้คนอื่นทุกข์ยากลำบากก็ย้อนพวกมิจฉาชีพคอลเซ็นเตอร์นี่แหละพี่น้อง ชีวิตเกิดมาเพื่อสร้างความลำบากให้ผู้อื่นนะ บ่ฮู้จักสำนึกคิด บ่ฮู้จักละอายใจเนาะ ผมว่าเนาะ เฮ็ดให้ผู้อื่น บางคนเขาเจ้าทำการทำงานมา บ่ฮู้อีโหน่อีเหน่หยังเนาะ กว่าสิเรียนจบมา กว่าสิได้ตำแหน่ง กว่าสิไต่เต้ามาสุดท้ายนะครับ พอมาเจอปัญหาปุ๊บ สุดท้ายนะ คือปราสาททรายถืกคลื่นทะเลเลยพี่น้อง พังไปต่อหน้าต่อตา ทางเทื่อก็ตะลิโตนอยู่เด้เนาะ ผมว่าเนาะ เซ่นปมคอลเซ็นเตอร์ครับ เด้งผู้กำกับการ ตม. ตาก ซอยราชการ สปก. ตม. หลังนักท่องเที่ยวถูกหลอกให้มาไทยแล้วก็หายตัวไปบริเวณชายแดน ถูกมิจฉาชีพพาไปค้ามนุษย์ เพิ่นว่า ปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ครับ วันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2568 นะ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า พลตำรวจตรีปรัชญา ประสานสุข รองผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง รักษาราชการแทนผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง ลงนามคำสั่งสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองที่ 44/2568 นะครับ ลงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2568 เมื่อวานนี้ครับ เรื่องข้าราชการตำรวจซ่อยราชการ ใจความว่า ตามที่ปรากฏข่าวสารในสื่อมวลชนต่างๆ ซึ่งเผยแพร่ข่าวนักท่องเที่ยวถูกมิจฉาชีพหลอกลวงมาที่ประเทศไทยแล้วหายตัวไปบริเวณชายแดนประเทศเมียนมา อีกทั้งมีการลักลอบข้ามชายแดนทางช่องทางธรรมชาติ หรือว่าบูหนามบักจับนะฮะ <laughs> ในพื้นที่อำเภอแม่สอด อำเภอแม่ระมาด และอำเภอพบพระ จังหวัดตาก กรณีดังกล่าวอาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย์บริเวณที่เกิดเหตุอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดตากครับ ซึ่งก็อยู่ในความรับผิดชอบของพันตำรวจเอกบวรภพนะ สุนทรเลขานะ ซึ่งก็เป็นผู้กำกับการตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดตาก เพื่อให้ได้รายละเอียดข้อเท็จจริงที่ชัดเจนเพียงพอสำหรับการพิจารณาพฤติการณ์ และการหลักฐานเบื้องต้นว่ากรณีมีมูลนะครับ ที่ควรกล่าวหาว่าข้าราชการตำรวจมีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดวินัยหรือบ่ประการใด เนื่องจากเป็นกรณีที่ส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของประเทศ อีกทั้งมีกรณีที่สงสัยว่าข้าราชการตำรวจได้ประพฤติบกพร่องต่อหน้าที่ หรือว่ามีกรณีที่เป็นที่สงสัยว่ากระทำความผิดทางวินัยหรืออาญา หากให้ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในหน่วยงานเดิม อาจจะก่อให้เกิดความเสียหายนะครับ ดังนั้นเพื่อให้ปฏิบัติการราชการของสำนักงานตำรวจตรวจคนเข้าเมืองเป็นไปด้วยความเรียบร้อย มีประสิทธิภาพ และก็บ่ให้เกิดความเสียหายต่อหน่วยงานราชการนะครับ จึงได้ให้พันตำรวจเอกบวรภพนี่ไปซ่อยราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง โดยขาดจากการปฏิบัติหน้าที่ทางตำแหน่งเดิม และก็ให้พันตำรวจเอกเพลิน กลิ่นพยอมนะครับ รองผู้บังคับการตรวจคนเข้าเมือง 3 รักษาราชการแทนผู้กำกับการตรวจคนเข้าเมืองในจังหวัดตาก ทั้งนี้ครับ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงนะครับ อันนี้เป็นหน่วยงานที่เขาเจ้านะสืบเสาะกันอยู่ ไผผิดไผถูกนะ เบิ่งกันเอานะครับ แต่ว่าโอ้ย พากันจักว่าจังใดครับ แห่กันเข้ามา หลั่งไหลกันเข้ามา ปล่อยกันเข้ามานะครับ บ่รู้ว่าเข้าทางใดแน่ บัดออก เพิ่นออกประเทศไทยได้บาดที่นี่ แห่มามื้อละ 500 600 เขาเจ้าว่าสิมีเป็นหมื่นนะ จังใดก็อย่าให้รับผิดชอบเด้อนะ เนื้อไม่ได้กินหนังไม่ได้รองนั่ง กระดูกแขวนคอนี่นะครับ มาประเทศเฮาเพื่อมนุษยธรรม สิมาเสียค่าเครื่องบินให้เขาบินกลับบ้านเขาจังซี่ก็ว้าย ว่าเพราะเขาเป็นเหยื่อ และถามเนี่ยครับ ตอนที่อยู่ในหั่นไปตั๋วไปต้มผู้อื่นน่ะ ผู้อื่นเป็นเหยื่อเขาคือกัน เขาควรที่สิได้รับผลที่เขากระทำนะครับ บ่แม่นว่าพอถ้าถูกจับได้แล้วกลายเป็นเหยื่อถูกตั๋วมานะครับ ข่าวเขาออกต้มๆ นะครับ ออกทั่วโลกทั่วประเทศทุกช่อง ว่าลักษณะการจังซี่จังซี่นะครับ บ่แม่นความจริงนะ ก็ยังฝ่าฝืนไปอยู่ แสดงว่าหมู่เจ้าก็รู้อยู่ว่าเขาสิตั๋ว จะค่อยพากันข้ามไป อันนี้บ่ได้ซ้ำเติมเด้อพี่น้อง เว้าให้คิด คิดอีกมุมมองหนึ่ง ผมเป็นคนมองโลกในแง่ร้าย หาลางเทื่อก็ได้นะครับ ลองคิดว่านะ ตอนอยู่พุ้นเขาตั๋วคนได้เทื่อละร้อยล้านพันล้านนะครับ ได้เปอร์เซ็นต์ มีเงิน มีหม่องอยู่หม่องเซานะครับ แม่นบ่นะ บางคนก็ไปโดยสมัครใจก็มีนะ สุดท้ายกลับกลายเหมารวมว่าเป็นนะ ผู้เคราะห์ร้าย <laughs> ผู้ถืกตั๋วถืกต้มนะครับ เป็นแพะจังซี่กะนะฮะ หรือว่าเป็นผู้เสียหายจังซี่กะ หาลางเทื่อก็ได้เนาะ โอ้ โลกก็แปลกๆ อยู่ดอกผมว่าเนาะ
มึงติดคุก กูยอมเสียเงินเป็นแสน กูยอมเสียเงินเป็นแสนให้มึงติดคุก กูอยู่กับมึงตรงนี้มาเท่าไหร่ ปีใหม่มึงออกจากคุกมา กูให้เงิน กูช่วยมึงตามทำตามเตียง แต่มึงดีดยา บอกเลย เขาแล้วมึงจะแทงเทศกิจ
เอา เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
เขาแล้ว
เดี๋ยวผมไปเอง
เทศกิจมึงรอด
มานี่ มาคุกนี่ก่อน
คดีพวก กูจัดให้
นี่ก็เหตุเกิดขึ้นที่บ้านเฮาเนี่ยละ พัทยานะครับ พัทยาชลบุรีมีแต่เรื่อง เจ้าถิ่นพัทยาครับ หลอนยาคลั่ง บุกหาเรื่องคนริมหาดก่อนคว้ามีดแทงเจ็บไปหนึ่ง นอนอยู่ชายหาดรับลมอยู่ดีๆ ครับ เดี๋ยวก็ถืกแทง <laughs> โอ้ย เวลาตี 1 49 นาทีของวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2568 ครับนะ ตำรวจสายตรวจ สภ.เมืองพัทยารับแจ้งเหตุใช้อาวุธมีด มีผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับ เหตุเกิดที่บริเวณชายหาดพัทยาตรงข้ามปากซอย 10 ถนนชายหาดพัทยาหมู่ 10 ตำบลหนองปรือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี หลังรับแจ้งจึงได้พร้อมด้วยกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจนะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวน กำลังอาสาสมัครเมืองพัทยานะครับ ฟ้าวไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ ไปถึงที่เกิดเหตุพี่น้องครับนะฮะ กะในที่เกิดเหตุกำลังอาสาสมัครควบคุมตัวนายประโยชน์ ขอสงวนนามสกุลครับ เดี๋ยวคันบอกไปแล้วสิอยากอายคน ไทบ้านไทเฮือนนะ นามสกุลเดียวกันก็สิอยากอายคนนำ อายุ 34 ปี ผู้ก่อเหตุเอาไว้ได้ห่างกันเล็กน้อย กู้ภัยสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานเมืองพัทยากำลังปฐมพยาบาลนายจักริดนะ ขอสงวนนามสกุลนะครับ อันนี้บอกโลดนะ เพราะว่าลาวถืกทำลายเนาะ อายุ 34 ปีคือกัน คนเจ็บ แทนที่สิเป็นหมู่กันเนาะ อายุส่ำกันพี่น้องครับ บ่ถามกันก่อนบ่ ก่อนที่สิมีเรื่องเจ้าอายุเท่าใด สิได้เป็นหมู่กันน่ะนะ โดยสอบถามผู้ก่อเหตุอ้างว่าทางคนเจ็บได้ตะโกนใส่ตน ก่อนจะมีปากมีเสียงกัน ตนเองสู้บ่ได้ก็เลยนำอาวุธของมีคมนะครับ ออกมาฟันที่แขนคนเจ็บนะ ก่อนจะมีกำลังอาสาเมืองพัทยานะครับ ที่จุดตั้งเต็นท์บริการนักท่องเที่ยวของเมืองพัทยาถึง 3 เมตรนั่นแหละ เข้ามาควบคุมตัวผู้ก่อเหตุเอาไว้ก่อนจะแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ สภ.เมืองพัทยาเข้าตรวจสอบ โอ้ เจ้าหน้าที่เพิ่นเร็วเนาะนะครับ นี่ล่ะพี่น้องครับ จากการสอบถามผู้บาดเจ็บครับ กล่าวว่า ตนได้นั่งเข่งโซ่ปกตินั่นละนะ ทางคนก่อเหตุนั่นก็เข้ามาหาเรื่องตน ก่อนจะนำอาวุธมีดนะครับ มาแทงที่คอตนนะครับ และตนเองก็ใช้มือปัดมีด แล้วก็ออกโดยที่ตนบ่รู้จักกับคนที่ก่อเหตุมาก่อนเลย <laughs> พะนะ เอา ตนเองนั่งเข่งโซ่ปกติ คนเจ็บได้รับบาดเจ็บที่คอหนึ่งแผลนะครับ แขนซ้ายแล้วก็แขนขวา มีแผลฉกรรจ์ เพราะว่าเอามือปัดป้องมีดนั่นแหละนะครับ โดยกู้ภัยสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานเมืองพัทยา ปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลเมืองพัทยานะครับ ตำรวจนะตรวจสอบที่เกิดเหตุพบซองใส่บรรจุคล้ายๆ กับยาเสพติดนี่แหละ จำนวนหนึ่งซอง ตกอยู่บริเวณเกิดเหตุ จึงเก็บเอาไว้ก่อนจะนำตัวผู้ก่อเหตุไปสอบปากคำที่ สภ.เมืองพัทยา ก่อนจะตรวจสอบสารเสพติดในร่างกาย ยอมรับสารภาพว่าเพิ่งเสพยาไอซ์ไปได้มื้อหนึ่ง เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อกล่าวหายาเสพติดนะเอาไว้ก่อน ส่วนเรื่องทำร้ายร่างกายผู้อื่นนั้นได้รับบาดเจ็บ ให้ผู้ได้รับบาดเจ็บออกจากโรงพยาบาลก่อนจะมีเรียกมาสอบปากคำก่อนจะแจ้งข้อหาเพิ่มเติมนะฮะ ตรวจสอบประวัติผู้ก่อเหตุเมื่อวันที่ 20 ตุลาคมปีที่แล้ว ได้ก่อเหตุนำอาวุธมีดนะครับ ออกมาทำร้ายร่างกายเจ้าหน้าที่เทศกิจเมืองพัทยา โอ้ ลาวบ่แม่นธรรมดาละตัวนี่ แม่นบ่ คันเคยก่อเหตุ ก่อเหตุซ้ำจังซี่แสดงว่านิสัยเป็นจังซั่นเด้นะครับ หรือสิเอิ้นว่าแบบภาษาจีนว่าสังลังเป็นจังซั่นก็ได้นะครับ ได้รับตำแหน่งนะ ได้รับมงภัยสังคมแล้วได้เล่าเนี่ยนะ ถือว่าเป็นภัยสังคมครับ ถ้ามีนิสัยแบบนี้นะครับ รับมงไปเลยวันต่อไปนะครับ จาก สน. สภ. ต่างๆ นี่ก็เกิดเหตุหนุ่มคลั่งบุกร้านหมูกระทะเคลียร์แฟนสาวชักปืนยิงโดนแขนลูกค้าหวิดดับ เพิ่นว่า โอ้ มาสร้างว่า นั่งกินหมูกระทะอยู่ดีๆ อยากกินแซ่บๆ นี่ก็ยากตัวนี้ <laughs> ต้องเลี้ยวซ้ายแม่นขวา ใส่เสื้อเกราะไปกินบ่นี่ แม่นบ่ หนุ่มคลั่งบุกเคลียร์หึงแฟนสาวพนักงานร้านหมูกระทะ ชักปืนยิงมั่วโดนแขนลูกค้าสาวหวิดดับพะนะ ก่อนตำรวจบุกจับคาบ้าน เจ้าโตยังเมาบ่รู้เรื่อง เมื่อเวลา 21 นาฬิกาของวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ เมื่อวานนี้ครับ ที่จังหวัดเชียงราย เจ้าหน้าที่ตำรวจ สภ.แม่สาย จังหวัดเชียงราย ได้รับแจ้งเหตุว่ามีการยิงปืนในร้านหมูกระทะแห่งหนึ่ง ในพื้นที่ชุมชนบ้านดอยงาม หมู่ 2 ตำบลเวียงพางคำ อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย จึงได้แจ้งตำรวจชุดสายตรวจนะครับ รถยนต์รุดเข้าไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุทันทีวันต่อไป จากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ตำรวจ พร้อมกับได้สอบสวนเจ้าของร้านพร้อมนะครับ และก็พนักงานที่เห็นเหตุการณ์จึงทราบว่าผู้ก่อเหตุก็คือนายสุคำ ธนันชัย อยู่ในอาการมึนเมาสุราอย่างหนักนะครับ เก็บทรงบ่อยู่ เบื้องต้นจากการสอบสวนทราบว่ามือยิงได้ก่อเหตุเข้ามาทะเลาะกับแฟนสาว ซึ่งก็ทำงานเป็นพนักงานอยู่ในร้านพะนะ โดยเจ้าเข้าใจว่ามีหนุ่มๆ มาจีบ โอ้ยเนาะ พร้อมกับโวยวายเสียงดังจนเป็นที่ตกอกตกใจของลูกค้ารายอื่นๆ ขณะที่กำลังนั่งรับประทานอยู่นั่นนะครับ พร้อมกับได้ยินเสียงปืนดังบริเวณชั้นที่ 1 จำนวนหนึ่งเทื่อ จากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดภายในร้านครับ เห็นคนยิง และก็มีเหตุทะเลาะกับพนักงานภายในร้าน และก็พบว่าคนก่อเหตุได้ชักปืนออกมายิง โดยหันกระบอกปืนขึ้นไปทางบริเวณชั้น 2 จำนวนหนึ่งนัด ทำให้กระสุนทะลุพื้นครับ ขึ้นไปเฉี่ยวแขนของลูกค้าสาวนะครับรายหนึ่งจนว่าได้รับบาดเจ็บพะนะ โอ้ย มาสร้างว่าแท้นะ กินหมูกระทะก็สิต้องใส่เสื้อเกราะพุ้นบ่ไปกิน ต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้รับแจ้งว่าผู้ก่อเหตุหลังจากออกจากร้านไปแล้วก็ยังได้ยิงปืนในบ้านของคนก่อเหตุเองอีกประมาณห้านัดพะนะ เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสายตรวจจึงได้ประสานเพื่อขอกำลัง และก็ได้เดินทางเข้าตรวจสอบนะครับ บ้านตามที่รับแจ้งนะครับ เพื่อเข้าระงับเหตุ พร้อมกับได้ควบคุมตัวนายสุคำ ธนันชัย ผู้ก่อเหตุอยู่ในอาการมึนเมา เว้าจาบ่ค่อยเป็นศัพท์นะ เจ้าหน้าที่ก็เลยได้ตรวจค้น และก็พบเป็นพกปืนสั้นที่ใช้ก่อเหตุตลับพร้อมกระสุนปืนอีกจำนวนหนึ่ง และก็ได้ควบคุมตัวไปสอบสวนดำเนินคดีที่ สภ.แม่สาย สำหรับอาวุธปืนนั่นครับ เป็นปืนสั้นพกขนาด 9 มม. บ่มีเลขทะเบียนครับ พร้อมกระสุนอีกจำนวนหนึ่ง เจ้าหน้าที่จึงได้นำตัวผู้ก่อเหตุส่งพนักงานสอบสวน และก็ได้ยึดอาวุธปืนเพื่อตรวจสอบและได้ดำเนินคดีตามกฎหมาย ไปอีกข่าวหนึ่งพี่น้องครับนะฮะ จับสองคนร้ายชิงรถจักรยานยนต์อ้างว่าเมาบ่รู้โต เพิ่นว่าเมาบ่รู้โตนะครับ ไปชิงไปแย่งเขามาว่าเจ้าของเมาบ่รู้โต มาเบิ่งครับนะฮะ รู้โตอีกเทื่อหนึ่งก็อยู่ในคุกแล้ว <laughs> ตำรวจ สภ.ลำลูกกา จังหวัดปทุมธานีครับ ซึ่งปทุมธานีมีแต่เรื่องคือกันครับ จับกุมสองคนร้าย หลังไปก่อเหตุจี้ชิงจักรยานยนต์จากชายอายุ 43 ปี ซึ่งกะกล้องวงจรปิดจับภาพเหตุการณ์ไว้แบบชัดเจนชัดแจ๋วปานกันกับถ่ายหนังฉากหนึ่ง บ่ได้บ่แม่นธรรมดา เป็นการร่วมกันก่อเหตุของคนร้ายสองคนครับ โดยขณะที่ผู้เสียหายเป็นชายอายุ 43 ปี ได้ขี่รถจักรยานยนต์มาจอดบริเวณหน้าอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งในตำบลลำลูกกา อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานีครับ และพ้อว่าประตูด้านนอกปิดอยู่นะ จึงได้กำลังจะใส่คีย์การ์ดนะครับ เพื่อที่สิเปิดประตูนะ ได้มีคนร้ายสองคนครับ ขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดอยู่วันถัดไป ก่อนที่จะคนที่นั่งซ้อนท้ายนั้นชักปืนออกมาจ่อไปที่ผู้เสียหาย และให้เพื่อนที่เป็นคนขี่จักรยานยนต์มาตอนแรกนั้นไปขี่รถผู้เสียหาย ก่อนที่ทั้งสองคนจะขี่รถออกไปพร้อมกันนะครับ เหตุเกิดขึ้นเมื่อคืนนี่ครับ 12 กุมภา 2568 68 นะครับ มื้อวันมาฆะพร้อมเด้ โอ้ย วันพระก็บ่หยุดทำชั่วเนาะ คนก็ได้ <laughs> เมื่อตำรวจตรวจสอบนะครับ ตำรวจ สภ.ลำลูกกาทำงานแบบฉับไวครับ ใช้เวลาบ่ถึง 1 มื้อในการติดตามตัวจับกุมชายอายุ 24 ปี สองคนครับ คือนายมอดและก็นายเอสนะครับ อันนี้เป็นชื่อเล่นนามสมมุติหรือว่านะ ชื่ออีหลีล่ะนะครับ นายมอดกับนายเอสนะครับ ซึ่งก็เป็นผู้ต้องหาในคดีนี้ ได้พร้อมกับของกลางเป็นอาวุธปืนไทยประดิษฐ์ และก็รถจักรยานยนต์ที่ใช้ก่อเหตุ โดยนายมอดน่ะเป็นชายที่ใช้อาวุธปืนจ่อคนอื่นผู้เสียหายนั่นล่ะ โดยระหว่างถูกคุมโตไปสอบปากคำผู้ต้องหาซึ่งได้เจอผู้เสียหายก็ได้ตะโกนขอโทษ ขอโทษครับ ผมขอโทษหลายๆ ครับนะ ผู้เสียหายที่รู้จักกันนะครับ พร้อมกับบอกว่าก่อเหตุไปเพราะว่าความเมาพะนะ ขณะที่ผู้เสียหายได้ว่าดีใจที่ได้รถมอเตอร์ไซค์คืน ซึ่งก่อนหน้านี้ผู้เสียหายได้ไปโพสต์ผ่านเพจคนรักลำลูกกา ว่ารถถูกจี้ชิงทรัพย์ไป และก็มีผู้แจ้งเบาะแสว่ามีผู้โพสต์ขายรถมอเตอร์ไซค์ของตัวเองในเพจของขายรถเพจหนึ่งนะครับ เพราะเอกสารหลักฐานของรถอยู่ใต้เบาะทั้งเบิดเลย ซึ่งก็ได้แจ้งตำรวจจนติดตามจับกุมโตผู้ต้องหาได้ โอ้ เกือบตัวนี้ เกือบตัวนี้นะครับ เอา จังใดก็ดีใจนำที่ได้รถคืนครับ และที่สำคัญนะ คนที่ไปก่อเหตุเนี่ย และทั้งถึงขั้นชักปืนจี้ปานนั้นก็บ่แม่นธรรมดาเด้ ไปสองคน สองคนขึ้นไปนี่เขาเจ้าบ่แม่นจี้แม่นบ่ เขาเจ้าเอิ้นปล้นแม่นบ่นะครับ โทษก็สิหนักไปหน้าอยู่เด้ บ่แม่นเยาวชนพร้อมครับ 24 ปีแล้ว ลาวคิดได้ส่ำนี้ก็นะ แสดงว่าทั้งชีวิตลาวก็สิมีวนเวียนอยู่ในหัวลาวเด้เนาะนะ อนาคตเราจะต้องเป็นโจรจี้มอเตอร์ไซค์อยู่หั่นนะครับ เพราะฉะนั้นลาวบ่กล้าเฮ็ดดอกครับ ลาวบ่มีความฝันว่าสิเป็นสจ๊วต บ่มีความฝันว่าสิเป็นนะครับ นักการเมืองชื่อดัง หรือว่าเป็นนายตำรวจนะครับ ผบ.ตร. หรือว่าเป็น ผบ.ทบ. ลาวบ่มีความฝันหมู่นั้นครับ ลาวมีความฝันแค่ว่าเฮาต้องไปหาจี้มอเตอร์ไซค์ ไปหาโพสต์ขายจังซี่นะครับ ลาวคิดแค่นั้นวันต่อไปนะฮะ แสดงว่าบ่แม่นเพิ่งคิดเด้เนี่ยนะ ต้องคิดมาแต่น้อย มีความฝันตั้งแต่เด็กน้อยแน่นอนนะ ฉะนั้นต้องเอาลาวไปปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับ ให้ลาวอยู่หลายๆ ปีจักหน่อย ลาวสิได้คิดใหม่